ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธ ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบสอง กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน ในสัปดาห์นี้คุณจะมีปัญหาเยอะแยะมากมาย จนคุณอยากจะหนีหายไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อยากเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก หวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปจะดีขึ้น ในสัปดาห์นี้คุณควรดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ภาพรวมสถานการณ์ในชีวิตของคุณในช่วงนี้ จะต้องเจอกับความยากลำบากของชีวิต ต้องเจอกับช่วงของมรสุมของชีวิตที่คุณจะต้องฝ่าฟันและสู้เข้าไว้นะคะ คุณต้องเตรียมอาวุธให้ครบมือในการต่อสู้ชีวิตหรือกลเกมชีวิตนั่นเองค่ะ ในดวงของการงานของคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้มีปัญหาสะสม คนที่หางานหรือคนที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจอาจจะต้องรอไปก่อน อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรมากมายนะคะ ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งใจร้อน จังหวะนี้ยังไม่ค่อยดีนะคะ โชคยังไม่เข้าข้างคุณ คิดทำอะไรยังไม่มีความคืบหน้า ระวังจะมีศัตรูคู่แข่งหรือคนมาวุ่นวายมาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ การเงินจะมีภาระค่าใช้จ่ายรออยู่หลายทาง ค่อยๆคิดจัดการแก้ไข สิ่งไหนสำคัญกว่าก็จัดการตัวนั้นก่อนนะคะ เงินที่รอมีความล่าช้าทำให้คุณต้องรออย่างกังวลใจ อดทนไว้ก่อนยังทำอะไรไม่ได้ ควรจะประหยัดเอาไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ ความรักคนโสดวันพุธยังต้องใช้เวลาในการดูแลหัวใจจากบาดแผลครั้งเก่าในอดีต ยังไม่สนใจกับรักครั้งใหม่ บวกกับสถานการณ์ไม่เป็นใจ จึงต้องพักรักพักกายพักใจไปก่อนนะคะ ความรักคนมีคู่ไปเรื่อยๆ ราบเรียบ ไม่ค่อยโรแมนติก ค่อนข้างน่าเบื่อ จืดชืด บางทีก็ไม่สนใจกัน และบางครั้งอาจจะมีบ้างที่ใช้อารมณ์คำพูดที่รุนแรงใส่กัน สุขภาพของคนวันพุธจะเจ็บป่วยจากอากาศเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ต้องนอนพักรักษาตัว ระวังเรื่องของการขับรถขับรายานพาหนะด้วยนะคะ ภาพรวมโชคลาภไม่โดดเด่นค่ะ สำหรับท่านใดมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาชีวิต ทักแอดทักไลน์อาจารย์มาได้นะคะ ไลน์อาจารย์อยู่ใต้โปรไฟล์ค่ะ สวัสดีค่ะ